วิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นอนุบาลสอง เรื่องตัวเลขที่หายไป หนึ่งถึงสิบ สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Teacher กวินตากลั่นบางแก้ว ในวิชาคณิตศาสตร์ สำหรับครั้งที่แล้วนะคะ Teacher พาเด็กๆ รู้จักตัวเลขไทยกับเลขอาราบิกไปแล้วนะคะ วันนี้ Teacher จะพาเด็กๆ มารู้จักเลขไทยที่หายไปนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักเลขไทยที่หายไปนั้น เรามานับเลขไทยกันก่อนเลยค่ะ เริ่มจาก Teacher จะพาเด็กๆนับไปก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ สำหรับเลขแรกค่ะ เลขหนึ่งไทย เลขสองไทย เลขสามไทย เลขสี่ไทย เลขห้าไทย เลขหกไทย เลขเจ็ดไทย เลขแปดไทย เลขเก้าไทย เลขสิบไทย ทันไหมคะ Teacher พาไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งไทย เลขสองไทย เลขสามไทย เลขสี่ไทย เลขห้าไทย เลขหกไทย เลขเจ็ดไทย เลขแปดไทย เลขเก้าไทย และเลขสุดท้าย เลขสิบไทยนั่นเองค่ะ เด็กๆ ลองนับเองสักหนึ่งรอบดูนะคะ เตรียมตัวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นับได้แล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ทีนี้เราลองมาเล่นเกม ตัวเลขที่หายไปกันเลยนะคะ เด็กๆเห็นโจทย์แล้วใช่ไหมคะ มีเลขหนึ่ง เลขสาม เลขห้า มาดูกันนะคะ ว่าเลขอะไรหายไป เริ่มจากเลขหนึ่งค่ะ เลขต่อไปเลขอะไรคะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยเลขสองไทยนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ teacher ไปต่อเลยนะคะ เลขต่อไปคือเลขสามไทย และ เอ แล้วเลขที่หายไปคือเลขอะไรคะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย เลขสี่ไทยนั่นเองค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะ และเลขสุดท้ายคือเลข ใช่แล้วค่ะ เลขห้านั่นเองค่ะ มาทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ เลขหนึ่งไทย เลขสองไทย เลขสามไทย เลขสี่ไทย และเลขสุดท้าย เลขห้าไทย ถูกต้องใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ลองมาเพิ่มความยากกันดูนะคะ ทีนี้ teacher จะให้มาแค่สองเลข คือเลขหกไทยกับเลขสิบไทยนั่นเองค่ะ มาดูกันนะคะว่าเลขอะไรหายไป เริ่มเลยนะคะ เด็กๆคะ ตัวนี้เลขหกไทย เลขต่อไปคือเลขอะไรคะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย เลข เลขเจ็ดไทยนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ไปต่อเลยนะ เลขเจ็ดไทย เลขอะไร หายไปนะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย เลขแปดไทยนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ ไปต่อเลยนะคะ เลขแปดไทย เลขต่อไป เลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เฉลย เลขเก้าไทยนั่นเองค่ะ สุดยอดไปเลย จากเลขเก้าไทยนะคะ เลขสุดท้ายคือเลข เลขสิบไทยนั่นเองค่ะ ทีนี้ลองมาทบทวนกันดูนะคะ เลขหกไทย เลขเจ็ดไทย เลขแปดไทย เลขเก้าไทย และเลขสิบไทยค่ะ เด็กๆทำได้ใช่ไหมคะ งั้นทีนี้เด็กๆลองไปหยิบหนังสือวิชาคณิตศาสตร์ในเครือ เปิดไปหน้าที่ หกสิบเอ็ด มีเลขหกกับเลขหนึ่ง เป็นหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆเติมเลขไทยที่หายไป หากเด็กๆทำเสร็จแล้ว ให้เด็กๆถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มไลน์มาอวดเพื่อนๆกันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ teacher ไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ Bye bye see you again next time.